สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง JujutsuKaisen หรือมหาเวทผนึกมารซีซั่นสองตอนที่ยี่สิบเอ็ดค่ะตอนที่ยี่สิบเอ็ดแล้วโอ้เวลาผ่านไป เร็วมากเนาะ สำหรับตอนที่แล้วก็ ก็เป็นการแบบเปิดฉากการต่อสู้เนาะระหว่างเอ่อยูจิโทโด แล้วก็มาฮิโตะก็คือแบบการเปิดตัวของโทโดนี้ก็คือแบบ กรีดกราดกันไปตามๆกันนะคะก็คือแบบ คือว่าพอด้วยแบบการเวลาโทโดกับยูจิแบบต่อสู้คู่กันนะมันก็แบบ ด้วยเคมีอะไรบางอย่างแล้วก็สไตล์การต่อสู้ที่มันก็แบบมีความแบบ คล้ายกันในเรื่องของแบบ physical เนาะแล้วก็ แบบเหมือนมันคือเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันมีความแบบ support ซึ่งกันและกันแบบดีมากๆด้วยแบบ skill ของ เอ่อทั้งสองคนเนาะ อืม ส่วนมาฮิโตะก็แบบ เริ่มแบบเริ่มจะ อีโวแล้วแบบ advance เข้าไปทุกทีแล้วก็อย่างที่เขาบอกมาตอนท้ายว่าแบบเออตอนนี้ทั้งสามคนแบบดึงศักยภาพออกมาได้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งสำหรับมาฮิโตะก็คือแบบ ความโรคจิตก็ออกมา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหมือนกัน คือแบบคือแบบมันเป็นความโรคจิตวิปริตที่แบบ เป็นที่นิสัยอะเป็นที่ สันดาน ไม่ใช่อาการป่วยแต่อย่างใดนะคะคือเกิดมาเพื่อเป็นแบบนี้เลย อืมยิ่งยิ่งแบบยิ่ง advance ยิ่ง evo ก็ยิ่งโรคจิตนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องแบบ สู้กันต่อแล้วก็เหมือนกับว่าทั้งสามคน ทั้งสองคนกันหนึ่งตัว ก็แบบดึงศักยภาพพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะ fight กันแบบเต็มที่มากๆโดยเฉพาะมาฮิโตะนี่เขาก็แบบ อยากจะกำจัดยูจิให้ได้เพราะเหมือนเขาอย่างที่เขาบอกว่าคือแบบศัตรูทางธรรมชาติของเขาเนาะเขาก็อยากจะกำจัดยูจิให้ได้แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีโทโดที่เหมือนแบบคอย support อยู่คอยขวางอยู่มันก็ต้องจัดการด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ต้องมาดูความเดือดในตอนนี้ต่อนะคะแบบใกล้จะจบแล้ว มันก็ มันก็ต้องแบบ มันก็ น่าจะจบในในในส่วนของการต่อสู้กับมาฮิโตะแล้วว่าน่าจะจบในตอนนี้ได้อยู่นะหรือเปล่านะ มันก็เหลืออีกสองตอนแล้วนะเพราะมันเท่ากับว่าเหตุการณ์ชิบูย่ามันก็ ไออุบัติการณ์ชิบูย่าเนี่ยมันก็ต้องแบบใกล้จะจบแล้วอ่ะอืมเนาะค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it ชิบูย่าคือแบบพินาศอะ เหมือนพยาธิเลยว่ะ คือแม้แต่ไอ้แบบ มันจะเรียกว่าอะไรมนุษย์ดัดแปลงได้ แต่คือแบบเออไอ้พวกแบบสิ่งที่บาฮิโตะใช้พวกมนุษย์ดัดแปลงหรือแบบ อะไรพวกเนี้ยคือแบบหน้าตาก็ประหลาด <laughs> อย่ายื่นหน้ามาใกล้กล้อง
おいおい。
อย่าย่อยไป What เอ้ย คือแบบ ความความอิวก็ advance อะ นี่มันเป็นไอ้ตัวนั้นหรือเปล่าวะชื่ออะไรนะ ในวันพีซอะ
たちは混ざり合い体をなす。
หัว
人間は
Oh my god เอ๊ะหัวแม่งเป็นปรสิตอะ
できていたことから、分裂の力の配分はおそらくに。そして弱体化
ไม่ไหวกับหัว
確実に潰させる。弱と聞く。手早く潰せ、東堂葵。
แต่ตัวนี้ไม่รู้อ้า
何？
เออตัวนี้มันเหมือนแบบ แล้วคือมาฮิโตะมันก็แบบ advance ขึ้นด้วยไง ชี้
死んでいる。たった一撃で。
แต่ว่า
と複数の魂を一瞬で燃やし尽くすことで、超攻撃型改造人間、それが許せ、哀れな魂たちよ。
ยังไม่หยุด
ちょんまげゴリラとの分断は済んだ。このまま。
แต่การเรียก คนอื่นของมาฮิโตะนี่ก็แบบมี detail อยู่นะ แบบต้องกอริลล่ามัดจุก กอริลล่าเฉยๆก็ไม่ได้ เอ๊ะตึก รอยกาว โอ้ย เออ ดูข้างล่างนี่แม่ง แบบเหมือนแบบ อะไรแบบพื้นในโดเมนของสกุนะ แบบพวกโครงกระดูก เออแบบซาก เพราะกำลังจะบอกว่าเมื่อกี้ตรงมันเหมือนมีหลุมๆอยู่มันเป็นแบบตรงที่โทโดสู้กับมนุษย์ดัดแปลง
に体では仕留めきれなかったか。はかなりハードルが高い。かといって領域を展開する。俺はスクナに触れ殺される。複雑だ。一度領域から除外という手段を晒している。ないだろう。ならばどうするか。それを教え
ไอ้
領域展開。
หนึ่งวิ อะไรเนี่ย
どうか。
それは自殺行為だろう。
れいてんにびょうの領域展開。
อีโอ้ยจ้า เออไม่ใช่หนึ่งวิศูนย์จุดสองวิ
東堂の領域から身を守る術、すくむ息直伝簡易領。それよりも早く無為天変の解放前に真人。
เออ โอเค อี
さらに早く真人は術式を発動。化と術式の発動、本来に段階の工程を一つにまとめる。技。
スー。あんたのことだ。虎杖との間に保険させねえよ。変わる間もなく虎杖は殺す。何？
領域展開後、肉体に刻まれた術式は一時的。人はそのことを里桜高校での遁走から理解していた。
こいつに全呪力を集中させやがった。
อ๋อ
だが術式は回復した。戦今度こそ確実に殺す。
เพลงคืออะไร
あ？
เออ
え？
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเฉยเลยอะไรตรงข้างบนเขียนโทโดโนอิเมจิชุดตะกะแตนแล้วเพลงนี่ก็แบบตบมือเธอนั่นแหละ Oh my
でも触れたんだ。
god
これで済んだだけでも奇跡だな。あとは任せてくれ。
どうだ。食らうとは最後までふざけやがってあのゴリラ。
โอ้เขาก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดอะ
俺の魂の本質、本当の形。無い点々。
อี จุดจับตัวเอง จับตัวเองแล้วก็แบบแปรผันอ้า เอาจริงแบบ
ハッピー
ร่างจริงมาอิโตะมันก็ แบบ
今までの
<laughs> มันก็เท่อยู่นะ
手段としての変形じゃない。を経て理解したんだ。俺の本当のむき出しの。だよ。お前が自分探しをするタイプだったとはな。
ก็เขาเพิ่งเกิดไง
でも仕上げはこれからだ。お前を殺して生まれ落ちる。
หางจิ้งจกอะหางกิ้งก่า
硬い生身で。
เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยมันโดนอีกแล้วเว้ย
国戦を経て理解したんだ。俺の本当。そういうことか。こいつはもう。
โอ้ อื้อหือ แม้แต่เสียงยังเป็นเป็นเหล็กอะ เหมือนแบบชกเหล็ก
別次元の存在になったんだ。
ก็คือก็มาสู้กันตรงบริเวณที่แบบ อ้าเคยเป็นไว้ตรงแบบโดเมนของสุกุนะ น้ำบาดาลนะ
俺の最大磁力出力の黒
อุ้ยนี่
しかない。一瞬に黒線を食らったのがまずったな。
กระเทือนมันสะเทือน
お互い。
เอากันให้ตายไปข้าง
黒線を狙って出せる奴はいない。黒線を打つと確信させるものがある。
คิดว่าจะอีโวอยู่คนเดียววะ โอ้ย ปากแล่ อี พี่
時間差で。
呪霊よ、お前が知らんはずもあるまい。
<laughs>
でなんて飾りさ。拍手とは魂。
入れ替わって。
だな、俺のブギウギは
อืม
もう死んでいる。
เออมามาหลอกมาให้ตัว ตาเหลือกด้วย เออกลับร่างแรกเลย นี่ แหลกโอ้ตกล้วงคอล้วงคออ้วก ไม่บีแล้ว
改造人間。
真人、
ก็ใช้ซะขนาด
俺はお前だ。否定したかった。お前の言ったことなんて知らねえよって。今は違う。ただお前を殺す。またそいつも殺す。名前を変えても姿を変えても何度でも意味も理由もいらない。この行いに意味が生まれるのは年も経った後なのかもしれない。きっと俺は大きな錆びつくまで呪いを殺し続ける。この戦いが俺の役割なんだ。
เหมือนมันเป็นแบบ พลังอาฆาตเอากระต่ายมาจากไหน วิ่งหนีหางจุกตูดอันนี้เขาเรียกหางจุกตูด เอออย่า กระต่าย เทียบกับกระต่าย <laughs> จาฟู หมาป่าขาวเลย คือแบบไม่ใช่ยูจิคนเดิมอีกแล้วเว้ย ที่จะแบบมาหวั่นไหวเนี่ย เอ้ยอะไรนะ มาก้อนหินใส่กูละ
消えた。
助けてあげようか、真人。
ชื่อความขึ้นมา แล้วก็จบ นั่นไงว่าแล้ว เอออีคำสาปสมองนี่ก็ชอบโผล่มาเซอร์ไพรส์นะ <laughs> อย่างตอนโกโจก็แบบโผล่มาเซอร์ไพรส์ข้างหลังไงมาฮิโตะก็โผล่มาเซอร์ไพรส์ข้างหน้า <laughs> แล้วก็ตัดจบ คือแบบมันเหมือนแบบ คืออย่างที่เราเคยบอกเหมือนกับว่า คือคือพอด้วยอะไรหลายๆอย่างมันทำร้ายจิตใจยูจิเนอะมันโอเคมันก็จะต้องแบบมีช่วงนึงที่แบบล้มลงไปอะไรเงี้ยแต่พอมันกลับมายืน ใหม่ได้อีกครั้งนึงอ่ะมันก็แข็งแกร่งกว่าเดิมอะแบบมัน เพราะว่ามันเหมือนเป็นด้วยสภาพจิตใจของยูจิตอนนี้เขาก็แบบ เหมือนมันนิ่งมากขึ้นนะมันไม่ได้แบบ emotional เหมือนเมื่อก่อนแล้วที่แบบ เหมือนเต็มอาจจะแบบมีความโกรธความอะไรที่มันแบบปนๆอยู่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันเหมือนมีแต่ความสงบนิ่งความรู้สึกแบบมุ่งมั่นที่แบบฉันจะต้องแบบกำจัดคำสาปพวกนี้มันอาจจะอาจจะไม่เชิงแบบอาฆาตอะไรขนาดแต่มันก็เป็นความแบบ เออเหมือนเป็นปณิธานที่แบบแน่วแน่แล้วจิตใจตอนนี้เขาก็แข็งแกร่งแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบ มาฮิโตะ ก็ไม่สามารถแบบทำอะไรกับ ยูจิได้แล้วกับเหมือนกับว่ามันเพราะว่ามาฮิโตะพลังของเขาอ่ะมันมันใช้แบบควบคุมวิญญาณใช่ไหมมันเล่นกับวิญญาณอย่างเงี้ย มันก็เหมือนแบบจิตใจยูจิตอนนี้มันแบบเขาทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะมันแบบ มันสงบนิ่งและแข็งแกร่งมากๆแล้วเงี้ยก็แบบ วิ่งหาจุกตู่จ้า แต่คือแบบ skill มาฮิโตะแต่ละอย่างมันก็เกิดจากการแบบจากการเรียนรู้จากผู้ใช้คุณไสยจริงๆอ่ะเออแบบ แบบเรียนรู้จากยูจิเรียนรู้จาก โกโจ มีแบบเรียนรู้บางอย่างก็เรียนรู้จากนานามิก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยคือแบบ เออ ส่วนโทโดนี่ก็คือแบบ support จนถึงที่สุดแม้ว่าแบบตัวเองจะแบบ มือขาดเนาะแบบ ตบมือไม่ได้แล้วแต่เขาก็แบบเหมือนโผล่มาหลอกมาฮิโตะเนี่ยว่าเอ้ยแบบฉันยัง ตบมือได้อยู่เว้ยว่ามันอยู่ที่แบบจิตวิญญาณอะไรเงี้ย อืม ก็แบบเป็นการแบบช่วยยูจิไปแต่แบบ <laughs> ซีนที่แบบ <laughs> ซีนอะไรนะแบบเป็นภาพใน image ในหัวของโทโดแล้วแบบตันตะกะตัน <laughs> แล้วคือเพลงก็คือแบบนี่ฉันแบบดู jjk อยู่ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่แบบดูเซเลอร์มูนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า <laughs> แล้วคือมาฮิโตะเหมือนกับว่าคือเขาก็แบบ คือเรียนรู้จากประสบการณ์ที่แบบมันก็เอาจริงประสบการณ์มาฮิโตะมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ คือเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วก็ทุกอย่างก็เรียนรู้ได้เร็วพัฒนาเร็ว ก็คือแบบจนมาถึงแบบจุดที่แบบ อีโวออกมาเป็นเวอร์ชันนี้ซึ่งแบบเอาจริงเพราะ คือดูในมังงะมันอาจจะด้วยความเป็นขาวดำเนี่ยมันอาจจะยังไม่รู้สึกขนาดนั้นแต่พอมาดูแบบนี้อนิเมะ <laughs> มาฮิโตะมาฮิโตะเหอะ มันก็แบบ <laughs> มันก็ดูเท่ มันก็แบบมีความเท่อยู่เหมือนกันแบบแบบแบบลักษณะใบหน้าอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกดูเผินๆก็ดูมีความคล้าย คล้ายคำสาปในซีซั่นแรกคำสาปที่อยู่ใน เอ่อสถานพินิจอะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่แบบสู้กับเมกุมิตอนท้ายซีซั่นนะก็คือแบบมันก็มีทรงแบบคล้ายๆประมาณนั้นแต่ก็คือแบบมีความเท่มากกว่า อวยเรื่องนี้เรื่องเดียวพออวยเรื่องหน้าตาแบบวิญญาณที่แท้จริงของมาฮิโตะอย่างเดียวพออย่างอื่น วิ่งหนีต่อไปจ้าเจอเกียโต ไม่อยากเรียกเกียโต แต่คือตอนนี้ทุกคนก็ยังเรียกเกียโตอยู่อะเนาะเออ ตอนหน้า เออตอนหน้าไม่คือเราอะเราเอาจริงเราไม่แน่ใจว่าแบบมัน แบบมันจะสรุปถึงตรงไหนคือมันจะแบบเหมือนแบบอย่างตอน finale อะมันอาจจะมันจะเป็นแบบซีนสุดท้ายของเหตุการณ์ชิบูย่าเลยหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะแบบ มีนิดๆหน่อยๆหลังจากแบบเหตุการณ์ชิบูย่าจบ อะไรเงี้ย เออ ก็ ต้องมารอดูต่อกันตอนหน้าว่า มัน แบบเออ <laughs> เกโทอีกคำสาปสมองเนี่ยโผล่มาแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะมันก็แบบ คือมันก็เอาจริงมันก็เหมือนเป็นการปรากฏตัวของตัวบอสอะของคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ทั้งหมดจริงๆอ่ะอืม ค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย